เพิ่นก็เลยว่าข่อยมีสวนนั่นอินทผลัมอยู่เด้ล่ะว่าซั่นข่อยก็สิมีรายได้ให้นัก
วันนี้เสื้อสีได้3,000แต่จนมาเป็น
ถ่ายรูปให้ลูกเลย เมื่อวานลูกก็บ่ได้ภาพ
ที่มาเกี่ยงที่เลี้ยงเด็กที่การนักเรียนได้
ที่กันได้ก็ได้
ครับ
วันนี้ก็เป็นนักเรียนก็เฮ็ดจะคือเด็กน้อยนี่ล่ะ
แม่มากินข้าว
สวัสดีค่ะ
ของตำบลหนองบัวใต้ค่ะ มีของพื้นบ้านด้วยนะคะ เกษตรอินทรีย์ค่ะ มาแล้วอย่ากลับมือเปล่าด้วยค่ะ ติดไม้ติดมือไปคนละถุงละอย่างนะคะ อินทผลัมคนละโลก็พอนะคะ เดี๋ยวไปคู่กันจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประวัติบุญยใบ อยู่โรงเรียนผู้สูงอายุอบต.หนองบัวใต้ค่ะ มาช่วยปู่ทำกิจกรรมค่ะ มากิจกรรมปู่นี่แหละค่ะ
ปกตินักเรียนผู้สูงอายุเนี่ยพบกันเดือนละกี่ครั้ง
เดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้ง
ค่ะ
ใส่ชุดนักเรียน
ใส่ชุดนักเรียนค่ะ แล้วก็ทำ
กี่คนครับ
มีนักเรียนกี่30 กว่าคนนี่แหละค่ะ แต่ผู้สูงอายุก็รวมกันอยู่ในนั้นก็ไปรวมกันนักเรียนต่างแต่ละปีเนี่ยก็มีนักเรียนใหม่ขึ้นเพิ่มทุกปีค่ะ
เรียนกี่ปีแล้ว
6 ปีแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นมัธยมแล้วค่ะ ตอนนี้มัธยมแล้วค่ะ มาจะตั้งแต่ประถมจนวันนี้มาแต่งตัวเป็น
ไม่ได้เลื่อนชั้น
ไม่ได้เลื่อนชั้นค่ะ
ไม่ได้เลื่อนชั้น
ค่ะ
แต่ปีนี้อยู่มัธยม
ค่ะ เลื่อนเอาเองค่ะ เลื่อนเอาเอง
เลื่อนเอาเอง
จ้า
วันนี้ดีใจไหมครับที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้
จ้าดีใจมากค่ะ ปู่หลวงพ่อมาให้ร่วมกิจกรรมแสดงสีสันให้ท่านไอ้ผู้ชมแล้วก็อสมด้วยค่ะร่วมกัน
กิจกรรมที่พระครูท่านเพิ่นทำนี่มีประโยชน์ไหมครับ
มีประโยชน์ค่ะมีประโยชน์มาก
มีประโยชน์ยังไงครับ
สร้างสรรค์ส่งเสริมให้พวกเราที่ได้มาชมเนี่ยจะได้ดูแบบอย่างของ ท่านอาจารย์เนี่ยต้องเอาไปปฏิบัติของเราได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ข่าววงการ พระสงฆ์
ก็คนคิงลุก
มีความรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะรู้สึกไม่ค่อยดีเลยข่าวพระสงฆ์ ตอนนี้ดังมากเลย แต่ที่นี่ไม่มีนะคะท่านปฏิบัติดีมากกับเด็กๆนักเรียนท่านจะดูแลเด็กๆเพราะกิจกรรมวันนี้ก็เพื่อไปส่งเสริมกิจกรรมการศึกษาของเด็กทั้งนั้นเลยนะคะ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้เป็นวันเปิดสวนอินทผลัม วัดสามัคคีชัยบ้านหนองบัวใต้ตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อทุนการศึกษาเด็กๆเพื่อสนับสนุนกิจการของอสม.เพื่อสนับสนุน กองทุนสวัสดิการของจรบ.หนองบัวใต้ตลอดทั้งทุนการศึกษาให้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนดอนปอวิทยาวันนี้ได้เปิดสวนเป็นวันแรกขอขอบคุณท่าน ผู้นำชุมชนทั้ง10หมู่บ้านในตำบลหนองบัวใต้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการเปิดสวนในวันนี้ก็จะเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดผลผลิตดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้มาชิมมา ช็อปมาแชะก็คือถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ว่า ในเขตตำบลหนองบัวใต้ของพวกเรานี่มีสวนอินทผลัมซึ่งเป็นสวน ปลอดสาร 100% โดยคณะกรรมการ เกษตรอินทรีย์วิถีหนองบัวเป็นผู้รับรองแปลงให้ดังนั้นวันนี้ก็ขอเจริญพรทุกท่านได้มา เยี่ยมชมกิจกรรมเพื่อทุนการศึกษาของลูกหลานสืบต่อไป พื้นที่ประมาณ5ไร่ ซึ่งแบ่งปลูกปาล์มน้ำมันส่วนหนึ่งแล้วก็ ปลูกอินทผลัมส่วนหนึ่ง การปลูกอินทผลัมนี้ปีนี้เป็นปีที่3ซึ่งปลูกมาแล้ว3ปีกับ2เดือน3ปีกับ2เดือนมีอยู่2สายพันธุ์ก็คือ บาฮีเหลืองเนื้อเยื่อจากแลบ DPD ประเทศอังกฤษแล้วก็พันธุ์โคไนซี่ที่สีแดง เป็นเนื้อเยื่อเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณภาพแล้วก็เพื่อสุขภาพ ขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านได้มาเที่ยวมาชิมกันใช่เราเพื่อทำเพื่อสังคมทุกวันนี้พระพุทธศาสนาของเราก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาแล้วก็วิกฤตศรัทธา อยากจะให้ญาติโยมได้มอง เป็นสองมิติว่าเรื่องส่วนบุคคลก็มีส่วนเรื่องทางศาสนาของพระพุทธศาสนาของเราก็นี่ก็ หลักคำสอนของพระองค์ก็ยังอยู่พระสงฆ์ที่ดีๆก็ยังมีเยอะอยู่เพื่อเอาทิศเพื่อพระศาสนาเพื่อประเทศชาติ ฉะนั้นจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั้งคณะสงฆ์ที่มีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอดทั้งพุทธศาสนิกชน ก็ขอให้ยึด มั่นในพระรัตนตรัย ก็ถือว่าชีวิตของเราก็จะมีความสุขขอเจริญพร
เดี๋ยวไปข้างบน ให้ดักลง ให้ดักลงต่ำ
ขอเสียงคนมากวนนะครับ
นะครับตอนนี้เวลา 8:42 นาทีเหลือเวลาอีก15นาที
จ้าค่ะ ครูเพิ่นบอกว่าให้เรียกเอาหน่วยใดมัน นั่น
เราจะทำพิธีเปิดนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร จังใดก็ใครขอเรียนเชิญ
กระตาเฮา
ฉันกินลงไปแล้วว่าไอหวานแห้งไร หมากสุกไหม เอามาใส่น้ำกันเอา
อยู่ไสติ
ตัวกันอยู่ที่ศาลาการประเรียนทำพิธีเปิดตัดริบบิ้นสกอนเข้ามาอย่างมาพร้อมๆกันก่อนถือแสนะครับ
ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาโครงการ เฝ้าระวังอาหารปลอดภัยและส่งเสริมเกษตรอินทรีย์วิถีหนองบัวใต้ ซึ่งท่านประธานสุธีท่านได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีไปแล้ว สักครู่ ความเป็นไปเป็นมาของสวน อินทผลัม วัดสามัคคีชัยนี้ ได้เริ่ม จาก ปรารภ ของอาตมาภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2558 มาคืนกำไรให้กับสังคม ก็ได้ภาวนาว่าตราบใดที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ ก็จะมอบให้ลูกหลานทุกปีทุกปี ลำพังเงินนิตยภัตมันน้อยนิด จำเป็นจะต้องมีกิจกรรมเสริมอย่างปีที่แล้วก็ได้นำเสื้อมาจำหน่าย เสื้อ วิหาร 115 ปีมาจำหน่ายลูกหลานก็ได้บูชาได้ซื้อไปคนละตัว2ตัวก็ได้ทุนมาเพิ่มเป็นจำนวน140 ทุนปีที่แล้วนี้ ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะให้เหมือนเดิม ให้ต่อเนื่อง เป็นทุนการศึกษาเด็กก็อาศัยผลผลิตจากการเกษตรก็คืออินทผลัม นี่แหละ เป็นอินทผลัมมีอยู่2สายพันธุ์คือพันธุ์โคไนซี่ แบบกินผลสด มีผลสีแดงและก็ อินทผลัมสายบาฮีเหลืองเนื้อเยื่อ ที่ได้รับสม ญานามว่า แอปเปิลแห่งทะเลทรายก็คือผลที่มีการปลูกจำนวนมากในภาคอีสานในประเทศไทยของพวกเรา นี่คือวัตถุประสงค์หลักๆนอกจากทุนการศึกษาให้แก่เด็กๆแล้วยังตั้งปณิธานไว้ว่า จะมอบทุน สวัสดิการให้แก่ชลบ หมู่ที่1และก็อสมหมู่ที่1ส่วนอสมนั้นก็ได้ใช้ปัจจัยบางส่วนได้ซื้อเครื่องพ่นควันหรือว่าพ่นกำจัดยุงลายให้เมื่อเดือนกรกฎาคมเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนชลบนั้นก็กำลัง หาทุนเพิ่ม เพื่อจะให้เป็นสวัสดิการของชลบอีกส่วนหนึ่งนั้นเป็นรายได้ พิเศษส่วนตัวก็ได้มอบให้ท่าน กำนันยุทธนามหานามเป็นกองทุนชลบตำบลหนองบัวใต้ ก็จะพยายามหาให้เรื่อยๆจะมากจะน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับโอกาสและจังหวะที่จะทำได้แต่ว่าผลประโยชน์ที่เห็นจริงๆก็คือจากสวนอินทผลัมนี่แหละ